สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหานะคะ วันนี้ที่พูดถึงเรื่องวิสัยทัศน์กับองค์ความรู้ที่มันดูจะลึกซึ้งกว่าที่เราเข้าใจกันทั่วไปนะคะ
ครับผม
เหมือนกับว่าเป้าหมายสูงสุดที่แหล่งข้อมูลพูดถึงเนี่ยคือการปิดวัฏฏะเลยทีเดียว คือการหลุดพ้นจากวงจรไปเลย
ครับ
คำถามก็คือว่าวิสัยทัศน์ที่แท้จริงมันคืออะไร แล้วมันต่างจากการตั้งเป้าทั่วไปยังไงคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากคือ แหล่งข้อมูลนี้เขามองว่าวิสัยทัศน์จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป้าหมายแบบสั้นๆ หรือเป้าหมายทางโลกทั่วไป แต่มันต้องผูกกับเป้าหมายที่สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย ก็คือการปิดวัฏฏะ
ปิดวัฏฏะ
ใช่ครับ คือช่วยให้ทุกชีวิตหลุดพ้นจากวงจรทุกข์ไปเลย ทีนี้การจะมีวิสัยทัศน์ระดับนั้นได้เนี่ย มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าองค์ความรู้ที่ถูกต้องก่อนนะครับ
อ๋อ องค์ความรู้น่าสนใจค่ะ แล้วองค์ความรู้ที่ว่าเนี่ย มันต่างจากความรู้แบบที่เราเรียนกันยังไงคะ แบบว่าแค่จำเก่งๆ หรือเข้าใจทฤษฎีเฉยๆ นี่มันพอไหมคะ
ต่างกันเยอะเลยครับ ความรู้ทั่วไปเนี่ยมันมาจากการเรียนการจำหรือใช้ตรรกะแบบโลกโลกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่องค์ความรู้ในความหมายนี้เนี่ยมันเกิดจากการรู้แจ้งอะครับ คือเห็นความจริงด้วยปัญญาเลยว่า จริง ๆ แล้วสรรพสิ่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ครับ มันเป็นแค่การรวมตัวของธาตุต้นกำเนิด แล้วก็ดำเนินไปตามเหตุปัจจัย หรือที่เรียกว่าธรรม ซึ่งในที่นี้ก็คือกฎธรรมชาติหรือสัจธรรมอะครับ
อืม เข้าใจค่ะ พอเราเห็นว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มีอะไรให้ยึดถือได้แบบตายตัว มันก็เหมือนปลดล็อกข้อจำกัดในใจเราไปเลยหรือเปล่าคะทำให้เห็นว่าจริง ๆ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย พอเข้าใจว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีแก่นสารจริง ๆ ไอ้ข้อจำกัดที่เราสร้างขึ้นมาเองจากตรรกะ จากความเชื่อว่าอันนี้ทำได้ อันนั้นทำไม่ได้ มันก็หมดความหมายไป
ค่ะ
ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่มันเป็นการเปิดมุมมองไปสู่ความเป็นไปได้ที่มันแบบไร้ขีดจำกัดจริง ๆ เพราะมันไม่มีอะไรมาขวางศักยภาพที่แท้จริงแล้ว
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ แหล่งข้อมูลก็พูดถึงกรอบด้วย ที่เปรียบเลยว่าเป็นกะลาแลนที่มันจำกัดความคิดเราอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นอุปสรรคสำคัญเลย กรอบพวกนี้มันถูกสร้างขึ้นจากคำสอน จากการตีความตามตัวหนังสือ หรือแม้แต่ศาสนาตรรกะโลกโลกที่มันยึดติดกับรูปกับนามนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันครอบความคิดเราทำให้วิสัยทัศน์เราแคบลง คิดนอกกรอบเดิมๆได้ยาก แหล่งข้อมูลชี้ว่าแม้แต่คนที่เข้าถึงธรรมะแล้วนะ ก็ยังอาจจะติดอยู่ในกรอบเดิมๆได้
อ้าวเหรอคะ
ครับ ทำให้ภารกิจที่ว่ารื้อสัตว์ขนสัตว์หรือการช่วยสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นเนี่ยมันทำได้ยาก เพราะว่าพอเสนอแนวทางที่ต่างออกไป มันอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับในกรอบเดิมๆอะครับ
โห ถ้ากรอบมันแข็งแรงขนาดนั้นแล้วเราจะก้าวข้ามมันไปได้ยังไงล่ะคะ มันมีทางออกไหมคะเนี่ย
แหล่งข้อมูลเสนอว่ากุญแจสำคัญเลยคือการเคารพในธรรมครับ
เคารพในธรรม
ครับ ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงการบูชานะครับ แต่คือการเชื่อมั่น แล้วก็ปล่อยให้ธรรมหรือกฎแห่งเหตุปัจจัยเนี่ยมันทำงานไปตามกลไกของมันเอง
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องพยายามเข้าไปควบคุม จัดการด้วยความคิดปรุงแต่ง หรือการแสดงตัวตนของเราเข้าไปนำทาง
หมายความว่าแทนที่จะเอาตัวฉันเป็นศูนย์กลางในการวางแผนหรือไปขับเคลื่อน ก็ให้ถอยออกมาแล้วเชื่อในกระบวนการของธรรมะเองอย่างนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นแหละครับ คือพอเราเคารพในธรรมจริงๆเนี่ย เราจะปล่อยให้สัจธรรมมันคลี่คลายไปตามเหตุปัจจัยที่เหมาะสม พลังของธรรมะที่บริสุทธิ์นั่นแหละครับ มันจะนำทางไปสู่เป้าหมายได้เอง การพยายามแสดงตัวตนหรืออัตตาเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย แหล่งข้อมูลมองว่ามันเป็นกับดักเลยนะทำให้เรากลับไปติดในกรอบเดิมได้ง่าย
แต่ถ้าไม่แสดงตัวตน ไม่สร้างแบรนด์ ไม่มีผู้นำชัดเจน แล้วเนื้อหาธรรมะมันจะสื่อสารออกไปในวงกว้างได้ยังไงล่ะคะ ในโลกที่ดูเหมือนจะให้ค่ากับตัวบุคคลมากๆเลย
นี่แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับพลังของธรรมะตามมุมมองนี้ ธรรมะที่บริสุทธิ์ที่เกิดจากความรู้แจ้งจริงๆน่ะ มันมีพลังดึงดูดในตัวเอง
อืม
มันสามารถสัมผัสแล้วก็เปลี่ยนแปลงจิตใจคนได้โดยตรงเลย แหล่งข้อมูลใช้คำว่า เนื้อหาธรรมที่บริบูรณ์ ใครได้ฟังแล้วอยากฟังต่อ
อ๋อ
แสดงว่าตัวเนื้อหาธรรมนั่นแหละครับ ที่มันมีแรงขับเคลื่อนในตัวเอง
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ จะเผยแพร่ยังไงดี
ก็ใช้สิ่งที่โลกสร้างขึ้นครับ
สิ่งที่โลกสร้างขึ้น
ครับ หมายถึงใช้ช่องทางสื่อสารหรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีอยู่แล้วนี่แหละ เป็นเครื่องมือช่วยกระจายเนื้อหาธรรมะออกไป โดยให้ตัวธรรมะเองเป็นผู้นำเลย คือให้ธรรมะนี่แหละมันจัดการ คือผู้พูดหรือผู้ส่งสารไม่จำเป็นต้องปรากฏตัวตนเด่นชัด แต่ให้ความสำคัญกับความบริสุทธิ์ของเนื้อหาเป็นหลัก
ฟังดูก็เป็นแนวทางที่ท้าทายนะคะ แต่ก็เข้าใจได้ในมุมของการรักษาแก่นแท้ของธรรมะ ก่อนจะจบค่ะ มีประเด็นไหนที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเป็นพิเศษอีกไหมคะ
มีครับ เป็นข้อความที่ค่อนข้างกระตุ้นแล้วก็เร่งเร้าพอสมควรเลย คือ บอกว่าดวงจิตทั้งหลายกำลังรอเราอยู่
รอเราอยู่
ครับ เหมือนชี้ให้เห็นว่ายังมีสรรพสัตว์อีกเยอะมาก ที่รอความช่วยเหลือให้หลุดพ้นจากกรอบจากวัฏฏะเนี้ยครับ
เหมือนเป็นเสียงเรียกร้องให้ลงมือทำหน้าที่สำคัญนี้นะคะ ทำซะอย่าปล่อยให้วัฏฏะคงอยู่ เป็นการย้ำเตือนถึงโอกาสแล้วก็ความรับผิดชอบด้วย
ใช่ครับ เป็นการเน้นย้ำถึงศักยภาพที่เราอาจจะมีในการช่วยเหลือคนอื่นๆ ให้พ้นจากความทุกข์ได้
การเจาะลึกวันนี้ก็นำมาสู่คำถามชวนคิดต่อนะคะว่า ในสังคมปัจจุบันที่มักจะยึดติดกับตัวตน รูปแบบที่จับต้องได้ การนำเสนอธรรมนอกกรอบที่เน้นความว่างเปล่า ไม่ยึดติดตัวบุคคลแบบนี้ มันจะต้องเจอกับความท้าทายยังไงบ้าง
ครับ
แล้วพลังของสัจธรรมที่มันไร้รูปธรรมเนี่ย มันจะสามารถทะลุทะลวงกำแพงของกรอบความคิดที่เรามองเห็นได้จริง ๆ หรือเปล่า อันนี้คงเป็นสิ่งที่เราต้องนำกลับไปขบคิดกันต่อนะคะ